สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวเป็นโปรเจค Arduino นะครับ เป็น โปรเจกต์ที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ เมื่อมีวัตถุวิ่งผ่านตัวอัลตราโซนิกนะครับ โดยระยะเนี่ยเราก็ gen ไว้ที่โค้ดนะ แล้วแต่ระยะจะเอาเท่าไหร่ตามที่อัลตราโซนิกสามารถทำงานได้ แต่อันนี้ก็ ระบุไว้ประมาณ 50เซนติเมตรนะครับ พอมีวัตถุวิ่งผ่านประมาณ 50เซนติเมตรตรงอัลตราโซนิกแล้วเนี่ย กล้องก็จะทำงานนะครับ อันนี้เป็นแฟลชนะครับ ถ้าเราไม่อยากเอาแฟลชเราก็เอามือปิดไว้หรือเอาอะไรมาอุดไว้นะ อันนี้เป็นแฟลชนะของ ESP32 Cam นะครับ พอมันถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้นะครับ วิ่งมาที่ไลน์ แต่ผมเอา วัตถุมาหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเอา Joy VR มาครับ Joy VR ตอนนี้ผมอยู่บนสูงๆอยู่นะ อยู่สูงๆนี่สูง เห็นไหมระยะมันได้ 50เซนติเมตร นะครับ เห็นไหมมันก็ถ่ายเข้าไปที่ไลน์ อีกรอบนึงนะ สมมติผมเอามือนะ ตอนนี้ผมเอามืออยู่ข้างบน เห็นไหมมันก็ถ่ายมาที่ไลน์ เห็นไหมครับ ถ้าสนใจโปรเจกต์ตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากจะได้โปรเจกต์ตัวไหนเกี่ยวกับ Arduino ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้